อินโดมีงง เมื่อการท่องเที่ยวไทยโตกว่าอินโด ทั้งที่ประเทศอินโดใหญ่กว่าไทยตั้งหลายเท่า กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เมื่อมีชาวอินโดนะครับเข้ามาตั้งคำถามว่า เหตุใดประเทศไทยจึงมีการท่องเที่ยวเติบโตมากกว่าประเทศอินโดนีเซีย ทั้งที่ขนาดของไทยก็เล็กกว่าอินโดนีเซียตั้งหลายเท่า ด้านทรัพยากรธรรมชาติในอินโดก็มีมากกว่าประเทศไทย มีภูเขาไฟมากมายให้เยี่ยมชม แถมอินโดนีเซียยังมีหมู่เกาะจำนวนมาก เพราะประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะ จึงมีหมู่เกาะน้อยใหญ่จำนวนมากในการท่องเที่ยว แล้วเหตุใดอินโดจึงไม่ได้รับความนิยมเทียบเท่าประเทศไทย โดยประเทศอินโดนีเซียนะครับ เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ระหว่างคาบสมุทรอินโดจีนกับทวีปออสเตรเลีย อยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีเกาะหลักๆที่มีชื่อเสียงอย่างเกาะสุมาตรา เกาะชวา เกาะบอร์เนียว และเกาะสุลาเวสี ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองและสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย โดยมีกรุงจาการ์ตาเป็นเมืองหลวงของประเทศ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ทั้งการพักผ่อน ผจญภัย ชื่นชมธรรมชาติ หรือแม้แต่ความทันสมัยในเมืองใหญ่ แต่ทำไมนักท่องเที่ยวจึงสนใจประเทศไทยมากกว่าอินโดนีเซีย แล้วประเด็นนี้นะครับก็มีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่า ในแง่ของการต้อนรับนักท่องเที่ยว ผมมองว่าประเทศไทย คนไทยเข้าใจเรื่องของงานบริการมากกว่าอินโดนีเซีย และผมยังพบว่าเมืองไทยมีโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศที่ดีกว่า มันทำให้การเดินทางสะดวก และอาหารก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ดึงดูดผู้คนได้มากเลยทีเดียว อาหารไทยน่าทึ่งกว่าอินโดนีเซียมาก และสิ่งที่น่าทึ่งกว่า ผมมองว่าคนไทยพวกเขามีความอดทนต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เมืองแห่งผลไม้ อาหารไทยรสชาติอร่อย วัฒนธรรมน่าสนใจ การเดินทางทั่วถึง เมืองท่องเที่ยวเยอะกว่า หลากหลายกว่าทุกภูมิภาค หลายๆ อย่างมีความสะดวกกว่าอินโดนีเซียเยอะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อินโดเกือบจะพอๆกับประเทศไทยแล้วจริงๆ ประเทศนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ แต่ติดอยู่นิดเดียว คือความเคร่งครัดในกฎ ธรรมเนียม และศาสนา คนนอกที่ไม่ใช่คนเอเชีย จะค่อนข้างรู้สึกวางตัวลำบาก เที่ยวที่อินโดสนุกแต่ไม่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ ห้างใหญ่ ทะเลสวย สะอาด รองรับตั้งแต่ธรรมชาติยันสายปาร์ตี้ คนไทยเฟรนลี่ บ้านเมืองถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่ง ในกรุงเทพมีรถไฟฟ้า ค่าครองชีพก็ไม่แพง เพราะเป็นแหล่งเกษตรกรรม อุตสาหกรรมเบา อาหารก็อร่อย ดังไกลทั่วโลก และสามารถเดินทางต่อไปยังมาเลเซีย เขมร พม่า และประเทศลาวได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ไทยพัฒนาการท่องเที่ยวมาหลายสิบปี ปรับปรุงแก้ไขหลายๆ อย่าง พัฒนามาตามลำดับ อาหารก็เช่นกัน มีการพัฒนาเพื่อตอบสนองลูกค้า เมื่อรวมกับที่ตั้ง มาเที่ยวเริ่มที่ประเทศไทย จะไปไหนก็สะดวก ทั้งในประเทศไทย และการไปเที่ยวต่อในต่างประเทศที่ใกล้กับประเทศไทย เมื่อรวมกับอีกหลายๆ เรื่อง วัฒนธรรม ผู้คน และอื่นๆ การท่องเที่ยวไทยจึงเจริญและเติบโต ไม่ใช่อยู่ๆ ก็มาเติบโต มันต้องใช้เวลา ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ผมเองเคยไปไทยมาหลายครั้ง และเคยไปที่บาหลีของอินโดนีเซียหลายครั้ง และจากการที่ผมเดินทางไปทั่วเอเชีย ผมพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุด พวกเขาจึงโตไวที่สุดนั่นเอง ผู้คนโดยรวมผมคิดว่าใจดีกว่าอินโดนีเซีย และผมคิดว่าสมเหตุสมผลที่จะเรียกประเทศไทยว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม เพราะไปไหนมาไหนก็ง่ายกว่า และราคาสินค้าก็ไม่แพง ชายหาดก็ดีกว่าอินโดนีเซีย แม้ว่าจะบอกว่าชายหาดของอินโดนั้นหลากหลาย แต่เท่าที่ผมเคยเห็น ผมรู้สึกว่าชายหาดของประเทศไทยดีกว่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า หากนักท่องเที่ยวมาจากยุโรป หากต้องการจะพักผ่อน พวกเขามักจะเลือกประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าพวกเขาสามารถเลือกโรงแรมราคาที่เหมาะสม จองตั๋วเครื่องบินออนไลน์ได้ในราคาที่ประหยัด และจองได้ง่ายดายมากๆ จากนั้นพวกเขาก็มั่นใจได้เลยว่า มาเมืองไทยทุกๆ วันพวกเขาจะสนุก และเจอกับสิ่งที่แตกต่าง อย่างเช่น วัดวาอาราม โบราณวัตถุ วัฒนธรรมที่แตกต่าง ชายหาด ความสนุก รวมถึงการช้อปปิ้งที่ยอดเยี่ยม อาหารรสเลิศ และมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาประเทศไทยหลายต่อหลายครั้งอยู่เสมอ และนักท่องเที่ยวที่ไปอินโดนีเซียส่วนใหญ่ พวกเขาจะไปแค่บาหลี และที่อื่นๆพบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าไปมากนัก หากบางคนไปเที่ยวที่เกาะชวา พวกเขาจะพบกับความยากลำบากมากมาย นั่นคือความแตกต่างจากประเทศไทย มันยากลำบากมากๆ ในการจะหาโรงแรมดีๆ ในอินโด ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อินโดนีเซียมีขนาดใหญ่นั่นแหละคือปัญหา การเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวแต่ละจุดต้องใช้เวลามากจริงๆ ทางออกหนึ่งที่ช่วยคือการไปเป็นหมู่คณะ 7-8 คน ช่วยหารค่ารถลงได้มาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ไม่เห็นแปลกใจหลายประเทศมีนักท่องเที่ยวเยอะอันดับต้นๆของโลก ก็เล็กกว่าอินโดนีเซียทั้งนั้น ดูไบ ฮ่องกง สิงคโปร์ และญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ผมมองว่าประเทศไทยมีอิสระเสรีมากกว่าอินโดนีเซีย การมาเที่ยวคือการพักผ่อน ประเทศไหนทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกดีมากกว่า ผมมองว่าเป็นประเทศไทย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า ประเทศใหญ่มีธรรมชาติมากมาย ก็ใช่ว่าจะดึงนักท่องเที่ยวได้ ถ้าปัจจัยอื่นๆยังด้อยอยู่ เพราะการมาเที่ยวให้สนุกจะต้องมีอะไรมากมาย ความสะดวกสบายในการอยู่ การกิน การเที่ยว การบริการ ความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึกดีๆ ที่ควรได้รับจากเจ้าบ้านที่เป็นอัตลักษณ์นิสัยที่ไม่เหมือนกันลอกเลียนแบบกันไม่ได้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับก็ได้บอกว่า อินโดนีเซียมีความน่าสนใจในการท่องเที่ยวจริง แต่ประเทศไทยนั้นมีความน่าสนใจมากกว่า ทั้งผู้คนและสถานที่ท่องเที่ยวจำนวนมากที่น่าสนใจ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ